คนเจออะเต็มเลยนะพี่ๆคนเจอก็เจอเป็นหมู่เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย
不能来，你别不要来，啊？
หนูพูดภาษากะเหรี่ยงไม่ได้ค่ะ
没来，不上来，
เป็นคนไทย
在
ไทย คนไทย
我在床，
ฟังไม่รู้เรื่อง อะไรเละๆเหมือนนั่นแหละ เหมือนถามว่าไปไหนไปไหนอะไรสักอย่างนะพี่
我在床，
อะไรนะคะ
ไปพุทธา
ใช่ เป็นคนไทยค่ะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ หนูก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อมแอมนะคะ ทุกๆคน วันนี้หนูก็มาเข้าป่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลย อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปให้เห็นสักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องกลับขออภัยทุกๆคนด้วย เพราะว่าหนูก็อยากจะรับสาย PFC ทุกคนเนาะ ในเรื่องของผ้ายันที่ PFC สั่งมาของพ่อปู่นะคะ ยอดจองมันเกินมานะคะพี่ๆแล้วมี FC หลายคนก็ขอร้องนะว่า ให้พ่อปู่ทำอีกได้ไหมแบบอยากได้จริงๆอยากได้จริงๆอะไรแบบนี้ หนูก็เดินทางไปหาพ่อปู่ให้พ่อปู่ทำอีกประมาณ5 ถึง 50ผืนนะคะพี่ๆประมาณเกือบ100ผืนได้ ก็เอาผ้าเผื่อๆไปเนาะแล้วแต่ท่านจะเมตตาว่าให้มากี่ผืน หนูก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยฝนก็ตกนะพี่ๆป่าก็ไม่ได้เข้าเลย วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะ เดินทาง เข้าป่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เคลียร์ออเดอร์อะไรเสร็จไปเสร็จแล้วนะ รอแค่พี่ FC เนี่ยได้รับของให้ครบทุกคนนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นห่วงพี่ FC ที่ยังไม่ได้รับเกรงว่าพี่ๆจะกังวลใจหนูก็ต้องรอรับสายพี่ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะพี่ FC คนไหนที่ยังไม่ได้รับออเดอร์หรือว่าถ้าไม่สบายใจตรงไหนสามารถโทรเข้ามาได้เนาะบางคนโทรมา <laughs> พี่ๆหนูโดนด่าเนาะจาก PFC ท่านหนึ่ง เป็นคนเชียงใหม่เนาะ PFC ท่านนั้นนะเป็นคนเชียงใหม่ซึ่งไม่ได้เป็น FC หนูหรอกแต่เหมือนน้องสาวเขาฝากซื้อหรืออะไรสักอย่างเนาะอันนี้หนูมาเล่าให้ฟังเนาะในเคสกรณี ในกรณีที่หนูมาเจอ เฮ้ย พี่เดี๋ยวหนูเปิดกล้องหลังให้ PFC ดูก่อนคนดูต้นไม้ต้นนี้ มันเป็นเลข3เลขอะไรสักอย่างเหมือนมีคนมาเขียนไว้เลย มันมีคนมาเขียนไว้จริงๆนะแล้วก็มีตัวอะไรเนี่ย คล้ายๆกับตัว ไอ้อะไรนะแมงมุมน้ำอ่ะนะพี่ๆที่มันเดินชอบเดินบนน้ำเกาะอยู่เต็มเลย อ่ะหนูจะเล่าให้พี่ FC ฟังเขาทักมาบอกว่า ขอ ของก่อนได้ไหม จริงๆแล้วหนูไม่ซีเรียสเนาะเรื่องของที่หนูบอก อย่างใครไม่มีเงินเนี่ยขอหนูได้เลยขอฟรีๆได้เลยหนูให้นะขอแค่แบบว่าอย่าโกหกกันอะไรแบบเนี้ยขอให้พูดตรงๆว่าไม่มีคนไม่มีก็ไม่มีจริงๆนะพี่ๆ หนูเชื่อว่าอย่างนั้นนะคนไม่มีนะคนเราเคยจนนะเนาะอย่างหนูเนี่ยเคยไม่มีตังค์หนูก็ยังมีของที่อยากได้แต่มันยังไม่ได้อะไรแบบเนี้ย หนูก็เห็นใจคนที่เขาไม่มีหนูก็เลยคิดว่า ให้ฟรีดีกว่าเพราะว่ายังไงเงินเราก็ต้องเอาไปทำบุญอยู่แล้วก็ให้คนที่เขาอยากได้จริงๆ ก็เท่ากับว่าเราก็ได้บุญแล้วพี่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็จะมีคนที่เขาโทรมาขอฟรีเนี่ยหลายสายอยู่เหมือนกันนะ รวมถึง PFC ก็ขอซื้อก็มี คนที่ขอฟรีก็มี แต่จะมี FC อยู่ท่านหนึ่งเนาะ เขาขอซื้อนั่นแหละ แต่เขาถามออมว่า มีเก็บปลายทางไหมทุกคนเดี๋ยวหนูจะข้ามไปแต่ว่าคิดอยู่ว่าจะข้ามไปได้ไหม เดี๋ยว ขอสำรวจตรงนี้แป๊บหนึ่ง เหมือนจะข้ามไปไม่ได้นะพี่ๆมันรื่น แต่หนูต้องหาทางข้ามน้ำไปก่อน เขาถามหนูมาว่า จะส่งให้วันไหน หนูก็เลยบอกระบุวันไปเป็นวันนี้ค่ะเขาก็บอกว่า ขอให้ของมาถึง จันทร์ถึงศุกร์ได้ไหม ไม่อยากให้ติดเสาร์อาทิตย์ซึ่งหนูก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะถึงวันไหนเพราะว่าหนูก็เองก็ไม่ใช่ขนส่งเนาะ เพราะว่าหนูได้ย้ำไปหลายๆคลิปแล้วแหละว่า ขนส่งที่หนูส่งไปเนี่ยมันเป็นขนส่งแบบธรรมดานะ มันไม่ใช่ส่งด่วนเพราะว่าหนูประหยัดในเรื่องของขนส่งไว้ หนูไม่ได้ส่งด่วนให้หนูเข้าใจว่าหลายคนอยากได้แต่วันที่หนู จะนำมาบูชามาเช่าเนี่ยหนูก็ได้แจ้งไปแล้วว่า ขอคนที่รอได้นะหนูขอคนที่รอได้คนที่อยากได้จริงๆอ่ะ ของคนที่ศรัทธาในตัวท่านจริงๆ เพราะว่าหนูไม่อยากให้ปัญหามันตามมาทีหลัง หนูถึงบอกไงว่าใครไม่พอใจอะไรเนี้ยยินดีคืนเงินทุกประการทุกรูปแบบเลยนะเรายินดีรับผิดชอบเพราะว่าเราตั้งใจเอาเงินไปทำบุญไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเนาะไม่ใช่เงินของเราที่เราจะเอามาชอกมาใช้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ท่านนั้นน่ะก็บอกหนูว่า ถ้าส่งให้แบบระบุวันแบบนั้นไม่ได้อ่ะก็ส่งเป็นอาทิตย์อื่นอะไรอย่างเงี้ยให้หนูส่งตามแบบที่เขาบอกแล้วก็ ของอ่ะ ทำไมไม่ทำเก็บปลายทางจะรู้ได้ไงว่าโอนไปแล้วอ่ะของจะมาถึงหรือไม่มาถึงหนูก็เลยบอกว่า หนูไม่ซีเรียสว่า หนูไม่ได้คือเอาง่ายๆเนาะเราเป็นแม่ค้าเราไม่ได้ซีเรียสว่าลูกค้าจะต้องมาซื้อของเราทุกคนเราก็ต้องเลือกลูกค้าเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าลูกค้าต้องมาเลือกสินค้านะ แบบหนูก็บอกว่าถ้าไม่สบายใจในเรื่องว่ากลัวหนูไม่ส่งของงั้นก็รับของไปก่อนแล้วค่อยของถึงค่อยโอนเงินให้หนูมีกรณีแบบนี้หนูส่งไปเยอะมากเลยคนที่จองไว้หนูส่งให้ก่อนก็มีนะ เพราะว่าหนูกลัวว่าหนู จะลืมเก็บไว้ให้หนูก็ส่งไปให้เลยหนูไม่ซีเรียสว่าจะโอนให้หนูตอนไหนนะไม่โอนก็ได้เนาะ เราก็ส่งตามที่เขาสั่งมาว่าเขาอยากได้เนาะ เขาก็เลยงั้นตกลงตามนี้ พอสักพักหนึ่งเขาก็พูดขึ้นมาว่า เคยสั่ง ไปแล้วแล้วไม่ได้ ของตามที่กำหนดรอ 5-6 วัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาบ่นหนูก็เลยถามว่าสั่งอะไรคะ เขาก็พูดถึงเป็นสินค้าของคนอื่นไปอะเนาะหนูก็อ๋ออันนั้นหนูไม่ได้ขายค่ะหนูบอกแล้วเขาว่าแค่ ได้บทเรียนเขาบอกอย่างนี้เขา เหมือนมาบ่นให้หนูฟังพึมพำพึมพำใหญ่เลยนะ หนูก็เลยงงว่า คนที่เขาศรัทธาอยากซื้อจริงๆทำไม ปัญหาเขาเยอะขนาดนี้ความทุกข์ในใจเขาเยอะขนาดนี้เขาจะซื้อไปทำไมเนาะ หนูว่าการที่เราจะได้โชคการที่เราจะได้ผ้าดีๆไปใช้กัน ไปบูชาไปทำอะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นมันต้องดัดแปลงนิสัย ข้างในหัวใจก่อนเนาะว่า เป็นคนที่ ไม่ใจร้อนอะไรอย่างนั้นแบบ เราเข้าใจอยู่ว่าเงินแต่ละบาทกว่าเขาจะหามาได้อะเนาะ ว่ามันลำบากแค่ไหน เขาก็เลยแบบซีเรียสว่าเขาจะไม่ได้ของอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจเขานะแต่ว่าเขาอ่ะดันไม่เข้าใจเราว่าเราก็แจ้งรายละเอียดชัดเจนว่าของอาจจะล่าช้าถ้ารอไม่ได้อย่างเงี้ยก็สั่งของเข้ามาก่อนแล้วค่อยโอนเงินก็ได้แล้วก็แจ้งไปอยู่นะ พี่หนูมาเจอหัวอันเนี้ย เหมือนอะไรสักอย่างเหมือนแง่งขาแง่งขิง แปลกมากอะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย หรือคือไม้อะไรสักอย่าง ไม้เท้าเหรอ เสียงดังนิดนึงนะคะทุกคนอยู่กลางน้ำเลย โอเค ก็เล่าสู่กันฟังเฉยๆเนาะ อยากให้พี่ FC แบบว่า เข้าใจในมุมมองของแม่ค้าเหมือนกันเนาะว่า ของเราขายของบูชานะ ไม่ใช่ขายของกินของใช้ที่แบบว่า มันไม่มีค่าทางใจอ่ะ มันเป็นของทางใจอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนศรัทธาในตัวของที่ คือเป็นของพ่อปู่อ่ะทุกคน หนูเป็นคนที่ศรัทธาในตัวพ่อปู่มาก หนูไม่อยากให้คนมารู้สึกไม่ดีกับผ้าของท่านอะไรแบบเนี้ย หนูก็เลยแบบ เออเอายังไงดีแล้วก็เลยว่า หนูก็เลยพูดไปเลยว่า งั้นพี่รับของไปก่อนเลยค่ะ พี่จะโอนก็ได้ พี่ไม่โอนก็ได้ หนูไม่ซีเรียสเพราะว่าหนูเอาไปทำบุญอยู่แล้ว เขาก็เงียบไป เขาก็บอกงั้นก็เอาแบบนั้นเขาว่าอย่างนี้ สรุปแล้วเขาก็ <laughs> ไอ้นี่นะพี่ๆ <laughs> เอาของไปก่อนนั่นแหละ เออ ก็เป็นกรณีที่เจอนะ คุยกับลูกค้านะ พี่ๆ FC รู้ไหมว่ามีคนโทรหาหนู3-4 พันกว่าสายนะ3-4 พันกว่าสายบางคนก็โทรไม่ติดอะทุกวันนี้ยังโทรไม่ติดก็มีนะ หนูก็เลยอยากจะให้พี่ FC โทรใหม่นะพักไว้สัก1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงค่อยโทรใหม่3-4 พันคน บางคนก็บอกว่าจำชื่อแม่ไม่ได้เหรอแบบมาวีนใส่หนูว่าหนูจำชื่อเขาไม่ได้อีกหนูก็โอ๊ยเอาไงล่ะทีนี้แม่เป็น FC เลยนะเขาว่าอย่างนี้ <laughs> มองได้หลายรูปแบบ ไปเดี๋ยวหนูเดินต่อเรื่อยๆนะพี่เดินตามลำธารนะ หนูก็เดินข้ามลำธารมาเรื่อยๆถามว่าวันนี้ไปไหนวันนี้ก็ไม่มีจุดประสงค์หรอกพี่ๆมาเดินป่าเล่นๆไม่ได้เข้าป่าหลายวันก็เลย อยากจะมาเดินดูธรรมชาติแถบนี้เห็นว่าช่วงนี้เห็ดเขาขึ้นกันก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะได้เห็ดหรอก <laughs> แต่ก็ขอแสดงความเสียใจว่า <laughs> ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะพี่ FC ได้ภาพไปแล้วได้โชคกันเกือบตอนนี้20 30% นะคะที่ว่าได้โชคจากพ่อปู่กันแล้วแล้วก็ทักโทรเข้ามาพูดคุยกับหนูทักเข้ามาพิมพ์คุยเนาะคุยกันว่าดีใจที่ได้โชคจากพ่อปู่4ตัวตรงบางคนถูกหวยลาว4ตัวตรงนะคะแล้วก็2ตัวจากผ้านะคะได้เลขจากผ้าก็มีถูกหวยกันเป็นแสนนะในเป็นหมื่นนะคะดีใจด้วยจริงๆแล้วก็บางคนก็บอกว่าได้ผ้าตอนเช้าช่วงบ่ายมาขายของดีมากช่วงเย็นมาตกเย็นมาขายของดีมากหลายคนที่ศรัทธาในตัวท่านเนี่ยเยอะแยะมากก็ดีใจที่ได้รับสิ่งดีๆเช่นกันกลับไปนะคะก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเนาะแม่ๆคิดดีทำดีได้ดีนั่นแหละเนาะอย่างที่หลักคำสอนของหลายๆศาสนารวมกันก็ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีอย่างพ่อปู่ท่านก็เองก็เช่นกันอย่างที่ท่านบอกท่านก็บอกเนาะว่า ถ้าเอาไปแล้ว แบบ เหมือนเอาถ้าให้หนูพูดตรงๆง่ายๆนะกระชับ ท่านบอกว่าถ้าเอาไปแล้ว แต่ปรับที่ตัวเองไม่ได้ ปรับที่นิสัยสันดาน หรือปรับที่พฤติกรรม ปรับที่ตัวเองไม่ได้นะว่าเป็นคนนิสัยยังไง นิสัยขี้เกียจแต่หวังโชคลาภแบบนี้ก็ผ้าก็ไม่ช่วยอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ อยากให้ หายจากโรคจากภัย แต่ว่ายังละเว้นในสิ่งที่ คุณหมอสั่งคุณหมอห้ามไม่ได้ แบบนั้นก็ไม่หายอะไรแบบนี้ค่ะพี่ๆเนาะ ก็ มีหลากหลายมุมมองรูปแบบ คนหนูเดินมาไกลแล้วแหละหนูข้ามน้ำจากฝั่งนู้นน่ะมา ก็จะเดินไปข้างหน้านะ หลายคนเคยได้เห็นที่นี่แต่ว่า หนู เดินมาเล่นๆนะเผื่อฟุกนะ มาเที่ยวป่าเฉยๆ เห็นฝนมันเพิ่งตกมันน่าเดินนะ ถึงมันจะเดินยากแต่มันน่าเดินนะพี่ หนูไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ๆ FC ส่วนตัวเนาะแต่ละคนหนูไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดกับส่วนตัวสักเท่าไหร่หนูส่วนมากหนูก็จะพูดผ่านคลิปไปพี่ๆ FC ก็จะได้ฟังกันทุกคนเพราะยังไงก็ต้องเข้ามาชมคลิปกันอยู่แล้วเหมือน ของบูชาอย่างเงี้ย หนูมีหนูก็ต้องแจ้งในคลิปเนาะบางทีก็แจ้งในไลฟ์ หนูมีหนูก็ต้องรีบแจ้งพี่ เพราะว่าถ้าแบบทักไปบอกทีละคนโทรไปบอกทีละคน เฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนมีคน ตัดไม้อะ ถางไม้อะ ตอนนี้ผ้าพ่อปู่หนูก็เอาติดตัวมาตลอดเลยนะพี่ๆรู้สึกว่าตั้งแต่มีผ้าอุ่นใจขึ้นเยอะในการเดินป่าเพราะว่าบางทีหนูไม่ได้เอากำไลท่านลุงเท้ามานะพี่ๆพี่แฝดเขาจะใส่ พี่แฝดบางทีเขาไปเมืองเขายังใส่ไปเลยเนาะ กำไล เพราะว่ามันช่วยในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะขับรถอย่างเงี้ย ขับรถขับเรือป้องกัน สิ่งชั่วร้าย คนหนูมองไปข้างในหนูตกใจหมดเลยหนูคิดว่าเป็นเห็ดนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันเป็นหินขาวพี่ดู เหมือนแบบเห็ดนะ ไม่เจอเลยเนาะแปลกดีเหมือนกัน เห็ดก็ได้ บอกจะไม่เจอก็ไม่เจอ คนเจอเต็มเลยนะพี่คนเจอก็เจอเป็นหมู่เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย
เลย กูเก็บได้เลย ฮะ
หนูพูดภาษากะเหรี่ยงไม่ได้ค่ะ
มาเลยมาเลย
เป็นคนไทย
在
ไทยคนไทย
我在ขอ
ฟังไม่รู้เรื่อง อะไรเละๆเหมือนนั่นแหละเหมือนถามว่าไปไหนไปไหนอะไรสักอย่างนะพี่
我在ขอ
อะไรนะคะ
ไปโพธา
ใช่เป็นคนไทยค่ะ
ผมจะไปหายากินข้างล่าง
ไปหายากินข้างล่าง
ยากินฮะ เมียมาจะบานัน
เมียไม่สบาย
ครับ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้ามา เขาไม่มีอาวุธหรอกพี่แต่ว่ากลัว
โอ้ หายาเมียจะไปหายาเมียข้างล่างมียาผมมาเมียผัวจะตายแล้ว
เมียจะตายเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เมียไม่สบายนะ
เมียไม่สบายหนัก แล้วมาจาก
ผม พูดไม่ช้าผมพูดได้เท่านี้
พูดได้แค่นี้
เมียผมจะตายแล้วผมจะไปหายาให้เมีย มียา มามียาให้เมียผมมา
แป๊บหนึ่งนะคะเมียเป็นอะไรคะแล้วบ้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่พม่า
อยู่พม่า
ไม่กล้าไป ลำบากไม่มีบ้านกลัว
ไม่กล้าไปโรงพยาบาลเพราะว่าไม่มีบัตร
กลัวโดนจับ
กลัวโดนจับ อ้าวแล้วทำไมไม่ไปโรงพยาบาลพม่าล่ะคะ
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินก็เลยจะไปหมู่บ้านคนไทยเหรอ
ลงมาทางนี้ลงมาหายา
อ๋อ แล้วเมียอยู่ที่ไหนคะลุง
มีอะไร ฮะ
เมียตอนนี้อยู่กับใครเหรอคะ
อยู่บ้าน อยู่กับลูก
อยู่กับลูก ลูกโตยังคะลูก
ลูก 5 6 ปี
5-6 ขวบเหรอ
เป็นคนกันเลือก
เป็นคนกะเหรี่ยง มาจากพม่าเหรอ อ๋อ
ช่วยผมด้วยผมลูก
ทุกคน ไม่แปลกนะตรงนี้มันเป็นตะเข็บชายแดนอ๋อ
เมียผมจะตายแล้ว
เอางี้เดี๋ยว คุณลุง เดี๋ยวหนูกลับไปเอายาให้แป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้
อาการเขาเป็นยังไงบ้างคะอาการ
ตัวล้อ
ตัวร้อน
ปวดหัว
มึนหัวปวดหัว
แล้วก็ อาเป็นเลือด
ไอเป็นเลือด
เออ
แล้วก็อะไรอีกไหมคะ มีไหม
มีค่าก็คือเยอะเลย
อะไรวะ
ช่วยคนช่วยผมด้วย
อ๋อมีไข้ตอนกลางคืนเยอะเลย
ผมไม่มีพาไปแล้ว
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวหนูกลับไปเอายามาให้ลุงแป๊บหนึ่งคุณลุงรอที่นี่
ก็คือ
เดี๋ยวหนูกลับมานะคะ คุณลุง
เราจะดีนะ
รอลุงอยู่นี่ ลุงรออยู่นี่แหละ ให้ทุกคนเดี๋ยวกลับไปเอายาให้ลุงดีกว่า
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ลุงชื่ออะไรคะ
ลูชื่อ ลูชื่อพม่า
ชื่อพม่า
ชื่อกะเหรี่ย
ชื่อว่าอะไรคะ
ทางเล่
ฮังเล่
ทางเล่
แล้วเมียลุงชื่ออะไรคะ
ลูตี
ฮะ
ลูตี
มูตี แล้วนามสกุลเอ้ยอายุเท่าไหร่คะ
เมียรู้เหรอ
น้ำหนักเยอะไหม น้ำหนักน้อยไหม
นั่นน่ะ สี่ สี่
54 45
สี่
45อายุเท่าไหร่นะคะ
อยู่ สาม
35
สาม
53 50
38
อ๋อ38โอเค โอเคค่ะลุง เดี๋ยวหนูไป เอายาให้
ขอบคุณมาก
รอลุง ลุงรอที่นี่นะ
นะรู้ที่จะทำ
ลุงไม่ต้องตามหนูมานะ เดี๋ยว อันตราย
ไม่ทำ
ทุกคนเดี๋ยวกลับไปเอา ยาให้คุณลุงก่อนแล้วกัน เขาน่าจะเป็นคนดีอยู่นะพี่ไม่น่ามีพิษมีภัย ดูจากเราร้องไห้ด้วยนะ ไม่มีอาวุธอะไร เขาก็ตกใจออกเหมือนกันตอนเจอเขานะ เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางเอากลับไปเอายาก่อน เดี๋ยวขากลับมาอีกทีออมจะมากับพี่จับเด็กหรือว่าชวนคนอื่นมาด้วยเอายามาให้นะ เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าฝนตกไหมก็ฝนไม่ตกก็อาจจะได้ถ่ายคลิปให้พี่ FC ดูตอนเอายามาให้นะพี่ๆ เดี๋ยวจะจัดยา เพราะว่าต้องถามน้ำหนักถามอายุเขาให้เรียบร้อยเนาะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะกินได้ไม่ได้แล้วกลัวจะแพ้ยงแพ้ยาอะไรอีก แต่ว่าจะจัดตามอาการมาให้ เขาก่อนนะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวออมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ตัวเดินทางกลับไปเอายาแป๊บนึง ถ้าหากหนูพูดผิดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อาจจะ รู้เท่าไม่ถึงการหรืออาจจะพูดโดยที่ไม่ได้คิดนะคะ ทุกคนอย่างที่หนูบอกเนาะบางทีมันอาจจะมีผิดพลาดกันได้ ผิดถูกก็ว่าผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกแล้วพี่ๆอย่างที่ หนูทำคลิปเนี่ยหนูก็ไม่รู้ว่าหนู ทำถูกหรือเปล่าที่ช่วยเหลือคนคนนึงเนี่ย ไม่รู้ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นคนดีคนชั่วนะแต่เราต้องประเมินสถานการณ์เนาะพี่ๆอย่างหนูประเมินแล้วหนูว่าไม่มีอันตรายอะไรนะเขาไม่ตามมาเนี่ยน่าจะนั่งรอตามที่หนูบอกเดี๋ยวหนูเอาเดินทางเอายาไปให้เขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาของกินมาให้เขาด้วยนะพี่ๆไป